Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำคลิป random ให้เพื่อนๆเล่นกันในหัวข้อ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ หัวข้อนี้ไม่ได้ทำหลายวันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่า ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะ ไม่ได้ลงคลิป2วันนะคะ พอดียุ่งๆช่วงนี้นะคะ เดินทางไปนู่นมานี่ทำธุระด้วยทำงานด้วยอะไรหลายอย่างด้วยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาลงให้ไปดูคลิปเก่าๆกันก่อนได้นะ มีในช่องก๊อฟเนี่ยประมาณ1,000กว่าคลิปนะคะ เข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ ไพ่สี่ไม้เท้า The Fool นะคะ 9ถ้วยค่ะ King ถือไม้เท้า The Moon 7ไม้เท้านะคะ 10เหรียญ ไนท์ถือเหรียญนะคะ 3เหรียญนะ Devil นะคะ ใต้สำรับเป็น เด็กถือเหรียญนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตซ้อนไพ่นิดหนึ่ง เพราะว่า พอดีก๊อฟไม่ได้ทำที่โต๊ะทำงานนะคะ ก๊อฟมาทำอีกที่หนึ่งเนาะ โฟกัสก็เลยไม่ได้นะคะ เปลี่ยนขากล้อง แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ คนคนนี้นะคะ ถามว่าตอนนี้เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ วันนี้เนาะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับตอนนี้คุณกับเขานะอาจจะมีการบล็อกกันไหม หรือว่าอาจจะมีการปิดกั้น โซเชียลไหม หรืออาจจะเป็นลักษณะของความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึก หรือ ไม่ค่อยได้แสดงความรู้สึกให้เห็นกันมากสักเท่าไหร่อ่ะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ดูมันมีความคลุมเครือ มีความไม่ชัดเจน มีความเครียด มีความกังวลอะไรอยู่ตรงนั้นเนาะ พลังงานเขาตอนนี้สิ่งที่เขาคิดรู้สึกกับคุณเลยอ่ะ นะคะ เขายังคงมีใจที่มั่นคงกับคุณนะ บางคู่บางคนเนี่ย ถ้าคุณเป็นคู่ชีวิตกันแล้วอะ เหมือนเขากำลังคิดที่จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะสร้างครอบครัวนะคะ ให้คุณกับเขามีความสุข มีความมั่นคงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้าของมีค่าใดๆก็ตามแต่ นะคะ อาจจะกำลังคิดที่จะสร้างบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือว่าซื้อรถซื้อลาสร้างอะไรที่เป็นของคุณกับครอบครัว นะคะ ในกรณีที่เป็นคู่ชีวิตกันแล้ว แต่ถ้าในกรณีคุณเป็นแฟนกัน หรือความสัมพันธ์มันดูยังไม่ชัดเจนอะไรก็ตามแต่ คนคนนี้เขากำลังรู้สึกอยากที่จะทำอะไรก็ได้ที่แบบ ให้มันชัดเจนมากขึ้น ให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น นะ มีความคนคนนี้ความรู้สึกคือไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย มีความคิดถึงนะ The Moon ไพ่ใบนี้นะคะ พอมาขยายกับไพ่ Devil เนี่ย เป็นไพ่ของความคิดถึง เป็นไพ่ของความเสน่หา เป็นไพ่ของคนที่เหมือนกับว่า ต่อให้เขาอาจจะดูเหมือนเป็น The Fool เนี่ยนะคะ ดูเป็น The Fool ดูเป็นอิสระจากคุณ ดูเป็นคนที่เหมือนกับ ดูไม่เป็นรูปเป็นร่าง ทำอะไรดูเหมือนไม่จริงจัง ไม่ชัดเจนอะไรกับคุณเลย แต่จริงๆแล้ว คนคนนี้ในใจเขาในการกระทำของเขา เขาไม่พูดก็จริง แต่เขาลงมือทำนะคะ ไพ่คิงถือดาบเห็นไหม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ลงมือทำ เป็นไพ่ของคนที่ตัดสินใจแล้ว มั่นใจแล้ว ชัดเจนแล้วว่าจะต้องทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้ ตอนนี้เวลานี้เหมือนเขาคิดที่อยากจะ วางแผนนะคะ อนาคตร่วมกันกับคุณ หรืออยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบสร้างครัวจริงจังชัดเจนให้มันมั่นคงถาวร ถ้าคุณกับเขาตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีความไม่สบายใจกันอยู่ หรืออาจจะแบบ กำลังมีความขุ่นเคืองขุ่นข้องหมองใจอยู่ในใจอะ แต่อยากจะบอกว่าคนคนนี้ สิ่งที่เขากำลังทำอยู่อะ ในความไม่ชัดเจนของเขาในการที่เขาดูเหมือนเป็นคนที่ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ดูเป็นคนรักอิสระ เขาแอบมีความมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ ใจเขาคิดกับคุณเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เป็นเรื่องที่แบบเขาคิดไปถึงอนาคต คิดไปถึงการวางรากฐานชีวิตที่มั่นคง สี่ไม้เท้าเห็นไหมคะ 10 เหรียญ เป็นไพ่ครอบครัว เป็นไพ่ของการวางรากฐานที่มั่นคง แต่เขามองว่าการจะทำให้ความสัมพันธ์คุณไปถึงความมั่นคงได้หรือเป็นรูปเป็นร่างได้น่ะ มันต้องมีการก่อเกิดมาจากความมั่นคงในเรื่องของฐานะการงานการเงินด้วย ไม่ใช่ว่า รักกันจะเอาแต่ความรักจะเอาแต่ความลุ่มหลง เขามองว่าความสำเร็จในชีวิตก็สำคัญนะ เหมือนคนคนนี้ อาจจะมีความต้องการความสำเร็จในชีวิตเขาก่อน ก่อนที่เขาจะมาทำอะไรให้คุณมีความสุขหรือทำอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่าง หรือเขาจะสามารถดูแลคุณได้ในอนาคตที่เขาจะเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ ตัวเขาจะต้องมีความพร้อมก่อน นะคะ เขาไม่ใช่เป็นคนที่เหมือนกับว่าเขามองว่าจะให้เขาคบกันแบบมีแค่ความรัก แต่ไปนั่งแบบกัดก้อนเกลือกินหรือมีความรักแต่แบบอนาคตมองไม่เห็นอนาคตกันเลย รักกันไปวันๆหลงกันไปวันๆเสน่หากันไปวันๆเหมือนคนคนนี้เขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาคิดไปไกลกว่านั้น แต่เขาเป็นคนที่ไม่พูด เขาไม่ได้เป็นคนที่มานั่งพูดนั่งบอกอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ พลังงานเนี่ยไนท์ถือเหรียญแล้วก็ คิงถือดาบ เป็นคนที่ชัดเจนจริงจังเด็ดเดี่ยว ถ้าอะไรที่เขามั่นใจเขาจะทำเลย เขาจะไม่พูดพร่ำเพรื่อ ถ้าเขาคิดว่าโอเคเขาทำได้แล้ว หรือเขาสามารถที่จะพูดบอกกับคุณได้แล้ว เขาจะพูดเมื่อเขาพร้อม แต่ถ้าเขารู้สึกว่า เขายังไม่พร้อม คนคนนี้จะยังไม่พูด นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเนี้ยความรู้สึกของเขาอะคือเขายังคงมีความรักมีความมั่นคงให้กับคุณนะ แต่ความรักที่นอกเหนือไปจากความรักคือใจที่ยังคงมั่นคง นะคะ ในความมั่นคงของเขาเนี่ยเขาคิดเขาทำเขาลงมือ เขากำลังพยายามอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายาม นะคะ เขากำลังสร้างในสิ่งที่คุณและเขาอาจจะเคยมีความฝันความหวัง มีโปรเจกต์ร่วมกัน หรือมีการคิดอะไรวางแผนไปร่วมกันในอนาคต เขากำลังทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้ณวันนี้ที่เปิดไพ่มาค่อนข้างเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น จากเป็นเด็กอะที่อาจจะดูเหมือนกับ ไม่ค่อยเอาอะไรเอาแน่เอานอนในชีวิตอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่เป็นรูปเป็นร่างสักอย่าง แต่ณวันนี้ เขาเริ่มมีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ได้แค่คิดแล้ว ไม่ได้แค่เพ้อฝันแล้วนะ เขากำลังจะลงมือทำเพื่อคุณแล้วนะคะ เขากำลังจะทำอะไรทุกอย่างให้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ คะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาอะไม่ได้ลืมคุณนะ แล้วเขาก็ไม่ได้เหมือนกับว่า ไม่ได้คิดที่จะทิ้งคุณ ไม่ได้คิดที่ปล่อยปละละเลยคุณ แต่การที่เขายังไม่สามารถที่จะ บอกกับคุณได้ หรือไม่สามารถที่จะมานั่งให้ความหวังลมๆแล้งๆกับคุณได้ เพราะเขาเองก็ยังไม่พร้อม แต่ตอนนี้ เขามั่นใจแล้วว่าเขาเนี่ยพร้อมแล้ว เขาพร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณแล้ว ที่ผ่านมาอาจจะดูไม่ชัดเจน เขาก็เครียดนะ ไม่ใช่ไม่เครียด เขาคิดถึงคุณตลอด ไม่ว่าคุณจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ หรือคุณจะไม่ได้อยู่กันในความสัมพันธ์ก็ตาม แต่คนคนนี้คิดถึงคุณตลอดนะคะ บางคนเขากำลังสร้างอนาคตเขา บางคนกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว บางคนสร้างสำเร็จแล้ว บางคนกำลังมีการลงทุนทำธุรกิจทำโปรเจกต์อะไรที่ค่อนข้างใหญ่ บางคนกำลังสร้างบ้าน บางคนกำลังซื้อที่ดิน บางคนกำลังเก็บเงินเก็บทองสร้างอสังหาริมทรัพย์ นะคะ บางคนกำลังเหมือนเตรียมเรือนหออ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ในบางพลังงานนะ ถึงแม้ว่าคู่คุณอาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ อันนั้นคือคู่คุณค่ะ แต่คู่คนอื่นเขาอาจจะเป็นไปได้นะ อย่าเอาคู่ตัวเองมาเป็นบรรทัดฐาน เพราะมันเป็นพลังงานรวม นะคะ คือพลังงานตรงนี้แน่นอนว่า ในที่นี้จะมีคนที่สมหวังแน่นอน คนคนนี้กำลังทำทุกอย่างเพื่อคุณ กำลังเหนื่อย กำลังพยายาม กำลังสู้เพื่อคุณ กำลังจะสร้างครอบครัวกับคุณ เป้าหมายในชีวิตคือการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปลักษณะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับคุณ นะคะ แล้วเขาก็กำลังจะทำได้ด้วย ในบางคนนะ ตอนนี้ก๊อฟคิดว่าในบางคนไม่ช้าเขาอาจจะมีการมาพูดมาบอกมากล่าว หรือมีการมาเปิดใจคุยกันกับคุณ หรือมีการมาพูดกันถึงเรื่องการวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ นะคะ ในอนาคต ในไม่ช้าเนี้ย นะคะ ประมาณ 3-6 เดือนเนี่ยก๊อฟคิดว่าเขาจะมีการมาพูดแน่นอน 3 เหรียญขยายกับอะไรเนี่ย คิงถือดาบ เพราะเขาเริ่มมีความมั่นใจตัวเองขึ้นมาแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือความคิดความรู้สึกของเขา เขาอยากจะบอกว่าเขากำลังจะทำมันได้แล้วนะ ความสำเร็จอะในเรื่องของความสัมพันธ์เขากำลังจะทำมันได้แล้ว เขาก่อร่างสร้างตัวได้ถึงจุดที่มันเต็ม10แล้วอะนะคะ เขากำลังที่จะสานฝัน กำลังที่จะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างในอนาคตแล้ว ให้คุณอดทนอีกนิดนึงนะคะ คุณอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำอะ แต่จะบอกไว้เลยว่า การรอคอยมันคุ้มค่ามากนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่ต้องบอกนะว่าเป็นพลังงานรวมมันอาจจะไม่ใช่เกิดกับทุกคน แต่บางคนคุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับแน่นอนกับความสำเร็จ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะคนคนนี้เหมือนเขาแบบไปฝ่าฟันไปดิ้นรนไปต่อสู้ จนเขาทำได้แบบจะสำเร็จแล้วอะค่ะ บางคนสำเร็จแล้ว บางคนอาจจะยังไม่สำเร็จแต่กำลังที่จะสำเร็จ มาดูไพ่อยากแนะนำอะไรนะ อุ้ยเห็นไหมคะ การเงินเนี่ย บางคนเขาเหมือนกับว่า เนี่ย เขาจะทำมันได้สำเร็จแล้วนะ codependency ค่ะ soulmate นะคะ และ religion factor คนคนนี้นะ ก็บอกเลยว่าพลังงาน เขาอะ การทำอะไรครั้งเนี้ย หรือการที่เขาจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนยังไงกับคุณก็ตามแต่ แต่เป้าหมายคือคุณ เป้าหมายคือความมั่นคงนะคะ บางคนเก็บเงินเก็บทองเป็นคนมีเงินมากเลยตอนนี้ บางคนพยายามดิ้นรนหาเงินหาทองเพื่อที่จะมาสร้างเนื้อสร้างตัว หรือหาเงินหาทองเพื่อที่จะมาสู่ขอคุณก็เป็นได้นะ หรือมาสร้างอนาคต สร้างครอบครัวกับคุณก็เป็นได้นะคะ Recovery นะคะอันนี้ขอสับอีกทีนึง It's up to you recovery นะคะ บางคนคุณก็เหมือนกับมีความแตกต่างกันด้วยอะไรด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ abundance เนี่ยเห็นไหม ก็ว่าเขากำลังจะทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จ เป็นรูปเป็นร่างจริงๆนะ พลังงานวันนี้ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดี ดีมากด้วย เหมือนเขากำลังไปทำให้ชีวิตเขาอะสำเร็จก่อน เพื่อที่จะนำความสำเร็จนั้นน่ะมาสู่คุณอีกทอดหนึ่งอะนึกออกไหมนะคะ เขาจะมีเงินมีทองมากองไว้ให้คุณ เหมือนเขาอยากทุ่มเทให้คุณ อยากให้อยากเปย์อยากดูแลอยากส่งเสีย บางคนคุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากคนรักด้วยนะ ก็จะบอกให้จริงๆนะ เหมือนเขาเตรียมที่จะมาเปย์คุณน่ะ เหมือนคุณกำลังจะได้อะไรสักอย่างจากเขาอะของมีค่า ทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองข้าวของมีค่า ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินหรือเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือบางคนคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนคนนี้ก็ได้ นะคะ แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณนะ เห็นไหมคะ It's up to you อ่ะ คือถ้าคุณให้เวลากับเขา ถ้าคุณเชื่อมั่นนะคะ ถ้าคุณเข้าใจเขานะ ก๊อฟมองว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ ไปถึงฝั่งฝันจุดหมายปลายทางที่ประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ถ้าคุณใจร้อน ถ้าคุณไม่เชื่อใจเขา ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเขา นะคะ มันก็อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ความคิดการกระทำของคุณด้วยนะคะ ให้คุณคิดพลังงานบวกๆเข้าไว้เนาะ อะไรก็ตามแต่อะมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดอะค่ะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะต้อง อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ คุณกับเขาเนี่ยแน่นอนว่าในอนาคตเขาจะเป็นคนที่คุณสามารถฝากชีวิตไว้ได้ เป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน แล้วก็เป็นโซเมทของคุณด้วยนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความแตกต่างกัน แต่ความแตกต่างนั้นไม่ได้เป็นปัญหาระหว่างเขาและคุณเลย นะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างก็ด้วยเรื่องอะไรระยะทาง ศาสนาเชื้อชาติ ภาษาธรรม หรือแตกต่างก็ด้วยโปรไฟล์ความมั่นคงในชีวิตฐานะการงานการเงินใดๆ เหล่านี้ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหานะคะ คุณกับเขาไปต่อกันได้แน่นอนแล้วแบบยั่งยืนด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้มองพลังงานดีๆเข้าไว้ ใช้ความเข้าใจในความรักเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อันนี้การไพ่ข้อความนะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอสับแป๊บนึงเนาะ ทุกครั้งที่ฉันขอพร ฉันขอให้คุณคือคู่แท้ของฉันนะ ความคิดคำพูดการกระทำของคุณบางครั้งก็มีผลต่อความรู้สึก ระวังเรื่องคำพูดกันนิดนึงนะคะ บั่นทอนจิตใจอะไรประมาณนี้ ความห่างไกลไม่เคยพรากใจฉันไปจากคุณนะคะ ฉันเครียดท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจหลายๆอย่างในชีวิต เขาต้องการกำลังใจจากคุณนะ ขอโทษที่ฉันไม่สามารถรักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ฉันอยากให้มีปาฏิหาริย์ ไม่ว่าฉันจะเจอใครมากมายไม่มีใครดีเท่าคุณนะคะ เจ็บปวดเสียใจมากนะ แต่ฉันไม่กล้าแสดงออกให้คุณรู้ ฉันยังคงรักและซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจต่อคุณเสมอ ติดมานะคะ ฉันยังไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจนได้ในตอนนี้ ฉันยังไม่พร้อมนะคะ สักวันคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำเนี่ยที่เขาอยากจะบอกนะ และ ประโยคสุดท้าย อันไหนดีอะ คุณคือคนในครอบครัวของฉันอะนะคะ ชัดเจนแล้วนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็สอดคล้องนะคะ กับคำทำนายนะคะ ในไพ่ที่ก๊อฟเปิดมานะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ นะคะ กำลังใจสำคัญ แรงบันดาลใจสำคัญนะคะ คุณจะต้องจับมือฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันเนาะ ในความสัมพันธ์นี้มันถึงจะไปกันได้ นะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขนะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกับก๊อฟนะคะ แอดไลน์ lida_tarot เข้าไปได้นะคะ ไปสอบถามคิวได้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ